นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่สิบแล้วนะครับ ทุกๆอย่างก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ คนที่อยู่ก็คือคนที่เก่ง แต่ถ้าเกิดคุณพลาด คุณก็ต้องกลับบ้านครับ
รู้ตัวอยู่แล้วว่ามันควรจะเป็นผมมากกว่า เพราะว่าผมพลาดเยอะกว่า
ผมแอบคิดว่าผมเป็นผมอยู่แล้วเพราะผมผมคิดว่ากรรมการอาจจะมองว่า ผมแม่งไม่สู้
คนที่ทำผิดพลาดมากที่สุดของวันนี้คือ เชฟโอ๊ตครับ
ขอบคุณครับ
เชฟโน้ตมีอะไรจะพูดไหม
ยังไงผมยอมรับคำตัดสินของกรรมการ ผมมีความรู้สึกว่าที่ผมพูดเมื่อกี้ไม่ใช่ดูถูกรายการไม่ได้ดูถูกกรรมการและไม่ได้ดูถูกตัวความเป็นนักสู้และความตั้งใจของผมเพียงแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นทีมเวิร์กอะลำบากใจครับเชฟ
เชฟโน้ต
ครับ
จำได้ไหมสัปดาห์แรกคุณใส่รองเท้าอะไรมา
คล็อกครับ
มีลูกอะไรครับ
มีลูกการ์ตูนที่ลูกให้มาครับ
แปะให้เพื่อ
แต่บอกให้ผมมาแข่งครับ
สมมติเราชนะภูมิใจมากที่สุดคือใคร
ลูกครับ
และสิ่งที่เมื่อกี้คุณพูดอะว่าจะออกอะหายเสียใจแล้วครับ
เข้าใจครับ ผมจะสู้ครับ
อย่าลืม
ครับ ผมต้องรักกับผมที่สุดแล้วเพราะยังไงทั้งชีวิตผมทำมาก็ให้เขาเขารู้
Heliconia H Group.